10 อันดับสกุลเงินที่มีคนใช้มากที่สุดในโลก แถมสกุลเงินไทยบาทด้วยนะ ว่าเงินไทยบาทของเราจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ โดยคลิปนี้อ้างอิงจากตลาดการแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย อันดับที่ 10 ดอลลาร์นิวซีแลนด์ หรือ NZD ดอลลาร์นิวซีแลนด์เป็นสกุลเงินทางการของประเทศนิวซีแลนด์ ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นอันดับ 10 ของโลก ซึ่งสกุลเงิน NZD หรือดอลลาร์นิวซีแลนด์ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ทางการค้าของนิวซีแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าและการส่งออกของประเทศ ซึ่งนิวซีแลนด์ก็มีคู่ค้าหลักสำคัญนั้นก็คือ จีนและออสเตรเลีย โดยสินค้าส่งออกหลักนั่นก็คือสินค้าด้านการเกษตร โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากนมและเนื้อสัตว์ และการนำเข้าที่สำคัญได้แก่ น้ำมัน เครื่องจักร และรถยนต์ อันดับที่ 9 ดอลลาร์ฮ่องกง หรือ HKD ดอลลาร์ฮ่องกงเป็นสกุลเงินทางการของฮ่องกง ซึ่งเป็นสกุลเงินที่มีการซื้อขายเป็นอันดับ 9 ของโลก โดยมูลค่าการซื้อขายสกุลเงินดอลลาร์ฮ่องกงเพิ่มขึ้นจากอดีตเป็นจำนวนมาก ซึ่งน่าจะมาจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองของฮ่องกง จึงทำให้เกิดความผันผวนของสกุลเงินดอลลาร์ฮ่องกงทำให้เราผู้ซื้อขายสกุลเงินนี้สามารถสร้างกำไรได้ อันดับที่ 8 หยวนจีน หรือ CNH สกุลเงินหยวนเป็นสกุลเงินอย่างเป็นทางการของสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นสกุลเงินที่มีการซื้อขายเป็นอันดับ 8 ของโลก เนื่องจากประเทศจีนเป็นผู้ส่งออกสินค้า และเป็นผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก มูลค่าเงินหยวนจึงขึ้นอยู่กับเงื่อนไขทางการค้าระหว่างประเทศเป็นอย่างมาก มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนโดยใช้เงินหยวนเป็นจำนวนมาก และยังมีคู่ค้ารายใหญ่ เช่น สหรัฐอเมริกา และยุโรป อันดับที่ 7 ฟรังก์สวิสหรือ CHF ฟรังก์สวิสเป็นสกุลเงินอย่างเป็นทางการของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นสกุลเงินสำรองที่มีการซื้อขายมากที่สุดเป็นอันดับ 7 ของโลก ด้วยความที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีชื่อเสียงด้านการบริหารทางการเงิน ธนาคาร นโยบายทางการเงินค่อนข้างดีเป็นอันดับต้นๆของโลก และมีหนี้สินในระดับที่ต่ำมาก สกุลเงินฟรังก์สวิสจึงเป็นสกุลเงินที่ปลอดภัยสุดๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจโลกจะผันผวนแค่ไหน แต่สกุลเงินของสวิตเซอร์แลนด์ก็ยังแข็งแกร่ง 6. ดอลลาร์แคนาดา หรือ CAD ดอลลาร์แคนาดาเป็นสกุลเงินอย่างเป็นทางการของประเทศแคนาดา ที่มีการซื้อขายมากเป็นอันดับ 6 ของโลก ประเทศแคนาดาเต็มไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ ผู้ส่งออกสินค้ารายใหญ่ ซึ่งหมายความว่าราคาของพวกเขาอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดมูลค่าของ CAD หรือดอลลาร์แคนาดา ค่าเงินมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น ถ้าหากราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้น และค่าเงินอาจจะลดลง ถ้าหากสินค้ามีราคาถูกลง อันดับที่ 5 ดอลลาร์ออสเตรเลีย ดอลลาร์ออสเตรเลียเป็นสกุลเงินอย่างเป็นทางการของเครือจักรภพออสเตรเลีย เป็นสกุลเงินที่มีการซื้อขายเป็นอันดับ 5 ของโลก โดยค่าเงินของออสเตรเลียได้รับอิทธิพลเป็นอย่างมาก จากราคาสินค้าโภคภัณฑ์และเงื่อนไขการค้า ซึ่งเป็นอัตราส่วนระหว่างการนำเข้าและการส่งออก ออสเตรเลียเป็นผู้ส่งออกถ่านหิน เหล็ก และทองแดงรายใหญ่ และเป็นผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่อีกด้วย ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของปริมาณการซื้อขายและราคาของสินค้า อาจจะส่งผลกระทบต่อดอลลาร์ออสเตรเลียไปเลยทีเดียว 4. ปอนด์สเตอร์ลิง เงินปอนด์เป็นสกุลเงินทางการของสหรัฐอาณาจักร และมีการซื้อขายเป็นอันดับ 4 ของโลก โดยค่าเงินปอนด์ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจของสหรัฐอาณาจักรเป็นส่วนใหญ่ โดยข้อมูลอัตราเงินเฟ้อของนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางอังกฤษ และรายงานการจ้างงาน ล้วนมีแนวโน้มที่ส่งผลต่อสกุลเงินปอนด์ของอังกฤษในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลายๆคนก็น่าจะทราบว่าสหรัฐอาณาจักรได้ปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์จากสหภาพยุโรป โดยการออกจากสหภาพยุโรปเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2559 ซึ่งความสัมพันธ์ดังกล่าวมีแนวโน้มที่จะส่งผลต่อเงินปอนด์ในอนาคตอีกด้วย 3. 3 เยน ญี่ปุ่น เงินเยนของประเทศญี่ปุ่น เป็นสกุลเงินอย่างเป็นทางการของประเทศญี่ปุ่น มีการซื้อขายเป็นอันดับ 3 ของโลก โดยมูลค่าของเงินเยนขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะภาคผลิตและการส่งออกที่สำคัญได้แก่ ยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องมือกล เรือ และสื่อทอ ซึ่งความแข็งแกร่งของค่าเงินหยวนก็ส่งผลต่อเงินเยนเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าจีนก็เป็นคู่แข่งคนสำคัญของญี่ปุ่น ทั้งในด้านการผลิต เมื่อไหร่ที่ค่าเงินหยวนอ่อนค่าลง สามารถทำให้จีนส่งออกได้มากขึ้น นั่นก็อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของญี่ปุ่นได้เช่นเดียวกัน 2 2 ยูโร หรือ EUR สกุลเงินยูโรเป็นสกุลเงินอย่างเป็นทางการของสหภาพยุโรป เป็นสกุลเงินที่มีการซื้อขายเป็นอันดับ2ของโลก โดยความนิยมของสกุลเงินยูโรขึ้นอยู่กับขนาดและอิทธิพลทางเศรษฐกิจ โดยเพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะมีมากกว่า 19 ประเทศที่ใช้สกุลเงินยูโร ไม่ว่าจะเป็น ออสเตรีย เบลเยียม ไซปรัส เอสโตเนีย ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมนี กรีซ ไอร์แลนด์ อิตาลี รัสเวีย ลิทัวเนีย ลักเซมเบิร์ก มาลตา The Netherlands โปรตุเกส สโลวาเกีย สโลวีเนีย และสเปน นอกจากนี้สกุลเงินยูโรยังเป็นเงินสำรองที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกอีกด้วย อันดับที่ 1 ดอลลาร์สหรัฐหรือ USD เรียกได้ว่าดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินอย่างเป็นทางการของประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นสกุลเงินที่มีการซื้อขายมากที่สุดในโลก มีเหตุผลหลายประการมากๆสำหรับผู้คนหรือบางประเทศนิยมใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ โดยประการแรกนั่นก็คือ สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังเป็นประเทศมหาอำนาจในด้านการค้าระหว่างประเทศ สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินสำรองหลักของโลก นอกจากนี้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมีสินค้าสำคัญในการตั้งราคาโดยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมันและทองแดง กล่าวกันง่ายๆนั่นก็คือ ถ้าประเทศไหนอยากจะซื้อน้ำมัน ก็สามารถซื้อได้ด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นเงินดอลลาร์สหรัฐจึงเป็นเงินที่คนส่วนใหญ่ และประเทศส่วนใหญ่ถือครองนั่นเอง ส่วนเงินบาทของประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 24 ของโลก ถ้าเปรียบเทียบในอาเซียนนั่นก็คือ เป็นรองดอลลาร์สิงคโปร์ที่อยู่ในอันดับที่ 13 ของโลก เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสาระความรู้กันนะ และก่อนจะจากกันไปอยากให้ SPY ทำคลิปไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe SPY ด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ